เสียงหวูดจากรางว่าง เส้นทางรถไฟสายหนึ่งในจังหวัดภาคอีสานถูกยกเลิกไปกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ขบวนรถไฟหมายเลข สองร้อยสิบสาม ตกรางกลางป่า ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งขบวนกว่า เจ็ดสิบ คน ร่างถูกเผาไหม้ทั้งเป็นไม่มีใครเหลือรอด หลังจากนั้นไม่นานชาวบ้านใกล้ทางรางที่ถูกทิ้งร้าง เริ่มได้ยินเสียงหวูดรถไฟตอนประมาณเที่ยงคืนพอดี ทั้งที่รางนั้นถูกถอนออกไปนานแล้ว ชัยหนุ่มช่างไฟของการรถไฟได้รับคำสั่งให้มาตรวจสอบพื้นที่ เพราะมีรายงานจากชาวบ้านว่าเห็นรถไฟวิ่งผ่านในเวลากลางคืน เขาขับรถกระบะมาคนเดียวมาถึงตอนใกล้เที่ยงคืน แสงไฟฉายส่องไปตามแนวรางที่ยังเหลือเพียงเศษเหล็กเป็นสนิม ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้า แต่ทันใดนั้นเสียงหวูดรถไฟก็ดังขึ้นเบาๆจากไกลๆ ชัยสะดุ้งเงยหน้ามองไปตามเสียง แสงไฟหน้ารถไฟสีส้มปรากฏอยู่ตรงปลายทางราง กำลังแล่นเข้ามาช้าๆ เขาตกใจเพราะรางเส้นนี้ต่อไม่ถึงที่ไหนเลยมันขาดตั้งแต่กิโลเมตรที่ห้าสิบสอง เป็นรถตรวจหรือเปล่า เขาคิด แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมเสียงล้อเหล็กเสียดสีรางแกรก ชัยตั้งสติหยิบไฟฉายส่อง แสงไฟหน้าขบวนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นเงาผู้โดยสารนั่งเรียงเต็มทุกตู้ ไม่มีเสียงคนพูด แต่ทุกคนหันมามองเขาพร้อมกัน ไฟฉายในมือดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง เสียงหวูดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ใกล้จนหูแทบแตก ชัยรู้สึกเหมือนลมหายใจเย็นจัดพัดผ่าน แล้วเสียงหนึ่งกระซิบข้างหูเบาๆ ขบวนนี้ยังไม่ถึงที่หมาย อยากขึ้นไหม เขาหันไปเห็นคนขับรถไฟในชุดเก่าขาดรุ่งริ่ง คราบเลือดเกรอะกรังเต็มหมวก ตาซ้ายหายไปเหลือเพียงเบ้าดำๆ มือเย็นเฉียบของมันยื่นตั๋วขึ้นมาให้ ชัยก้าวถอยหลัง แต่พื้นเท้ากลับสัมผัสเหล็กรางที่ควรจะไม่มีอยู่แล้ว เขาก็มองเห็นรางเหล็กใต้เท้าเป็นเงาสะท้อนสีแดงเหมือนเลือด และมีเงาผู้โดยสารหลายสิบคนยืนล้อมรอบ แต่ไม่มีหน้า รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่พบรถของชัยจอดทิ้งไว้ข้างราง ไฟหน้ารถเปิดทิ้งไว้ และมีตั๋วรถไฟขบวนที่ สองร้อยสิบสาม วางอยู่บนเบาะ พร้อมข้อความสั้นๆเขียนด้วยดินสอเก่าๆว่า ขบวนถึงที่หมายแล้ว อย่ารอรับ ทุกวันนี้ชาวบ้านยังได้ยินเสียงหวูดรถไฟจากรางว่างในคืนฝนพรำ และถ้าใครได้ยินเสียงนั้นชัดเกินไป แปลว่ามีตั๋วขบวนที่ สองร้อยสิบสาม ใบใหม่ กำลังถูกเขียนขึ้น